5 4 3 2 โอเคครับ วันนี้เราจะมา ก่อนเกม วิเคราะห์ก่อนเกมว่า Arsenal จะบุกไปชนะ Leed ยูไนเต็ดได้หรือเปล่า ในแผนผังนักเตะก็ตามนี้นะสำหรับฟอร์ดแผนผังคาดว่าจะเป็นอย่างนั้น คาดว่าตัวนักเตะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เรามาดูกันว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ย เขาบอกอะไรบ้าง สำหรับ Leed ไม่เคยชนะเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านเมื่อเจอกับทีมจ่าฝูงเลย ไม่เคยชนะเลยแปลว่า ไม่แพ้ก็เสมอ Leed ไม่เคยเอาชนะ Arsenal ได้ในทุกรายการแข่งขันนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2003 โอ้โห ไม่เคยชนะได้เลย Leed อยู่อันดับ 16 แต่มีอันดับในตาราง XG อันดับตาราง XG อยู่ที่ 10 ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ถึง 6 อันดับ Leed ไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้ว 5 นัดติดต่อกัน ในลีกแต่แพ้ให้กับ Arsenal 5-0 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ประมาณนี้ Leed ส่วน Arsenal ไม่เคยแพ้ในลีก 2 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2003 เฮ้ยไม่เคยแพ้นะ Arsenal เป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน 11 ครั้ง Arsenal อยู่อันดับ 1 ในด้านฟอร์มการเล่นนอกบ้าน ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โอ้โห นอกบ้านนี้ top ติด top เลยเนี่ย มาร์ติเนลลี่ทำไปแล้ว 6 ประตูในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ตามหลัง สถิติสูงสุดของสโมสรที่เธียร์รี่ อองรีทำไว้ 7 ประตู โอ้ แต่ถ้าคาดการณ์ว่าชุดจะเป็นชุดการแข่งนี้แล้วก็นะ ผมไม่เชื่อมั่นในชุดนี้เลยวะ ผมไม่เชื่อมั่นในชุดนี้ 4-2-3-1 มือประตูเป็น เดวิด รายะ ปีกหลังไม่ใช่แบ็กซ้ายจะเป็นคาราฟิโอลี่เซนเตอร์จะเป็นกาเบรียล กับซาลิบาทิมเบอร์ จะเป็นแบ็กขวา แล้วก็ซูบิเมนดี้ เนี่ย ลงเล่นได้เพราะว่านัดต่อไปที่ไปเจอใน คาราบาวครับ EFL ครับแล้วกัน จะไปเจอกับ เชลซีแล้ว เชลซีเนี่ย ได้แค่2แต้มในการ เตะกับ Arsenal ใน EFL ครับ นัดที่ผ่านมา Arsenal ได้3แต้มจากการเตะ EFL ครับนัดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นซูบิเมนดี้ลงเล่นแล้วก็ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งได้เลย ว่าถ้าโดนใบเหลือง5ใบก็จะโดนแบนแค่นัดนั้นแล้ว คนที่มาแทนซูบิเมนดี้ได้ ก็ไม่นอกาศก็ เป็น คายฮาวเวิร์ด นะครับ และไลส์ ก็ลงเล่นต่อเนื่องได้เลย เดี๋ยวไปเช็คไลส์ว่า พร้อมหรือยังไงไหม ไลส์มีใบเหลืองในพรีเมียร์ลีก2ใบ โอเคยังโอเคอยู่แต่ไม่ใช่ใบเหลือง2ใบในการแข่งขัน1แมตช์ถ้าใบเหลือง2ใบในการแข่งขัน1แมตช์จะโดน แดงไล่ออกจากสนามแล้วก็ ไม่ได้มีแค่นั้นหรอมั้ง แล้วก็อิบริชีเอเซ่แข่งขันมากกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเพราะฉะนั้น ก็ควรที่จะ ให้ เอเบริชีเอเซ่ลงในนัดนี้ที่เจอกับ Leed นะฮะแล้วก็ไปดูความพร้อมของเอเซ่ว่าทำไมเอเซ่ถึงสมควรที่เจอกับ Leed เพราะว่า ก่อนหน้านั้นเอเซ่ก็ดวลกับ Leed ก่อน โอเดการ์ด เพราะฉะนั้นเอเซ่น่าจะรู้จัก Leed ดี เดี๋ยวดู performance เอเซ่ อ๋อ เอเซ่ไม่ได้อยู่ใน squad นี่หว่า sorry เอเซ่ยังไม่ได้มานี่หว่าเอเซ่จะมาละ มาตอนที่อยู่กับ ตอนที่ลงเตะกับลิเวอร์พูล โอ้ย ขออภัยนะฮะเอเซ่ไม่ได้อยู่ใน Leed แต่ เอเซ่ไม่ได้อยู่ในทีมตอนที่เจอ Leed แล้วตอนนั้นใครอยู่ ที่เจอ 5-0 น่าจะเป็น โอเดการ์ด นะ Arsenal Leed 5-0 ตอนนั้น ตัวจริงเซนเตอร์เป็น อ๋อโอเดการ์ดนั่นเองเอาโอเดการ์ดลงได้งั้นนะเอาโอเดการ์ดลงได้ เอาโอเดการ์ดลงได้ โอเดการ์ดแล้วก็เป็น 4-3-3 ไป 4-3-3 ไป อันนี้เป็นซาก้าโอเดการ์ดอยู่ตรงนี้ฮะนี่ อันนี้ก็ เป็นแบบนี้ อันนี้ เป็น เกียร์เลสมาติ ทอสซาเกียร์เลสทอสซาซาก้า ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้เป็นรูปทีมร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ แต่แบ็กซ้ายเป็นคาราฟิรี่คือ เต็มอ่ะจัดหนักจัดเต็มเต็มเลยอ่ะ คือมันเป็นชุดเดียวกันกับที่เล่น ตอนที่ เฮ้ยยกเว้น อันนี้ว่ะอันนี้ ชุดที่เจอ Leed ตอนที่ Leed มาเยือนบ้าน Arsenal เนี่ยจะเป็นมาดูเอเก้ลงตัวจริงใช่ไหม แล้วก็ สะ โยเลสซาก้า แต่ คือถ้าเป็นชุดนี้จัดเต็มอ่ะ โอ้ ไม่แน่นะ แต่ ถ้าซาก้า ยังยิงไม่ได้ มันก็ยังถ้าผลงานก็เทียบ มาดูเอเก้ไม่ได้เนาะอันนี้เหนือกว่าเนาะ แต่ก็อยู่ที่ว่า โค้ชจะปรับยังไงอ่ะ อยู่ที่ว่าโค้ชจะปรับยังไง ถ้าซาก้า โดนเก็บใส่กระเป๋าอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่ามาดูเก้จะ พอ แก้แท็กติกนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย ผมว่าเละแน่นอน Leed แต่ถ้าชุดนี้มันไม่แน่ใจว่ะแต่ ต้องเชื่อมั่นในทีมดิทีมมันต้องได้ดิ ต้องได้ทุกคนก็ต้องเชียร์ดิ